มาแกงป่าปลานิลอันนี้ปลาที่เราล้างไว้แล้วเราก็แช่น้ำเกลือเอาไว้ ไม่ให้มันคาว เครื่องแกงหอมกระเทียม ข่าตะไคร้พริก เตรียมเครื่องกะเพรา ใบกะเพราหอมๆตำพริกไทยก่อน ใส่โคกหิน
เครื่อง
เครื่องแกงแกงป่าปลานิล โคกหินตำพร้อมกันได้เลย หอมกระเทียมข่าตะไคร้ พริกแห้ง ตำพริกแกง ใส่กะปิ กะปิแกงกะปิ อันนี้น้ำมันหมู ผัดพริกแกง ผัดพริกแกง ผัดพริกแกงให้หอมๆ พริกแกงถ้าดีนะมีผิวมะกรูดตำไปด้วยยิ่งหอม พริกหอมแล้วก็เพิ่มน้ำใส่น้ำลงไป กะว่าท่วมปลา
ท่วมปลา
ปรุงเกลือลงไปเลยค่ะปรุงเครื่องลงไปก่อน เอาปลาใส่แล้วมันปรุงยาก ปลาจะเละ ใส่ผงชูรส อันนี้น้ำตาลทราย น้ำปลา เพิ่มความหอม ใส่ปลา ปลาที่เราแช่น้ำเกลือแล้วเราก็เอามาล้างให้สะอาดอีกทีนึง มันจะไม่คาว ใส่ปลา
คนไหมทีนี้
ไม่คน
พอปล่อยให้สุก
ไม่คน ใส่มะเขือลงไปเลยจ้า ตามชอบ นี่แกงป่า มะเขือแช่เกลือสักครึ่งชั่วโมงมันจะไม่ดำ ใส่ใบมะกรูดลงไปเลยค่ะ เพิ่มความหอม ใส่พริกแดง ตามด้วยใบกะเพรา ใส่ใบกะเพราด้วยจ้ะ พร้อม สุกเรียบร้อยแล้ว หอมมากๆเลย ใส่กะเพราแล้วหอมหอม แกงเรานี่ถ้าถ้าใครที่ชอบใส่กระชาย พอดีเรา เราลืมหากระชายมา หั่นกระชายใส่ ใส่พริกไทยอ่อน จะอร่อยยิ่งขึ้น แกงป่าพร้อมเสิร์ฟค่ะ ปลานิลนะคะ ตัวเบ้อเร่อเลย ใส่ ชิ้นเดียวก็เต็มถ้วย แกงพร้อมเสิร์ฟค่ะ